วันนี้เรามาหาสาวๆจ้องตากันหน่อยดีกว่า แข่งอะไรดี
เฮ้ย เอาคนนั้นเลยปะ
ไปดิ ไปดิ
น้องครับ น้องครับ พี่ขอถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok ได้ไหมครับ
เออ อ่าตรงกลางเลยครับ
มา
เฮ้ยหนูรู้จักพวกพี่ด้วยนะคะ
พี่คือ
พี่เซ้งใช่หรือเปล่าคะ
กับ
พี่พี่ชัยพี่เซ้ง
อ่า แล้วน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อซาอิดนะคะ
อ่า วันนี้เรามาแข่งเกมจ้องตากันดีกว่า ถ้าเกิดน้องชนะ เดี๋ยวพี่ให้ใช้เลี้ยงกาแฟสตาร์บัคเลย
ใครใครเลี้ยงนะ
อุ้ย
ใช้
ได้
ได้เลยค่ะ
เราเก่งหรือเปล่ามั่นใจไหม
มั่นใจมาก
มาเดี๋ยวดูกันว่าเก่งจริงไหม
ไปไปลองดู มา พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มา หนึ่ง สองสาม
<laughs> นี่คนเดียวกับหน้าร้านเมื่อกี้ปะ
อุ้ยแต่ว่าหนูว่าขอเปลี่ยนคนดีกว่าค่ะ
อ่า
อ่ะพี่เซ้งน่าจะง่ายกว่า
ถือว่าให้โอกาสโอเค รอบที่สองนะ สามสองหนึ่งเริ่ม อืมสูสี <laughs> เขาถอนคำพูดได้ไหมสูสีเมื่อกี้เอาออกไปได้ไหม
เมื่อกี้สี่ยังไม่ทันหายเลยไปแล้ว
อุ้ยยากมากค่ะ
แต่อยากให้น้องได้รางวัลนะเดี๋ยวไปเลือกเมนูกันดีกว่า เดี๋ยวพี่จะให้เราเลือกนะ พี่ชอบเมนูนี้ ใช้ชอบเมนูนี้ ระหว่างสองเมนูเนี้ยเราชอบเมนูไหนมากกว่ากัน
หนูชอบเมนูนี้ค่ะ
แปลกไม่เหมือนใคร
จริง
ได้งั้นเอาสามแก้วไปเลย
อืมเฮ้ยน้อง น้อง น้อง
น้อง